เอาละฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่วงจัดอันดับฮีโร่เกม Marvel Super War กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาจัดอันดับฮีโร่ฮีโร่ที่โหดขึ้นนะครับหลังจากที่ได้มีการปรับหรือว่าอัปเดต patch ใหม่นะครับคือปกติเนี่ยนะครับเกม Marvel Super War หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงฮีโร่การปรับสมดุลฮีโร่ทุกตัวทุกเกมกันอยู่แล้วนะครับการ buff เนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้ฮีโร่ดีเสมอไปนะครับหรือแม้กระทั่งการ nerf เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ฮีโร่กากเสมอไปนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีฮีโร่ตัวไหนเนี่ยนะครับที่มันตั้งแต่ที่เขาอัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยนะครับมันมีตัวไหนโหดมาบ้างนะครับจากฮีโร่ท้ายตาราง สองสาม patch ที่แล้วเนี่ยมาจนถึง patch ล่าสุดเนี่ยนะครับว่ามีตัวไหนเนี่ยที่มันโหดขึ้นบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า จัดไป อันดับที่ห้านะครับกับฮีโร่ตัวนี้เลยนะฮะกับแกมบิทของเรานะฮะจากฮีโร่แบบกลางๆประมาณอันดับที่ยี่สิบนะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะตัวนี้ก็ติด top แล้วนะครับซึ่งฮีโร่ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่า สองสาม patch ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะสำหรับตัวของแกมบิทนะครับแต่ก็มันก็โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าฮีโร่บอกได้เลยว่าตัวแกมบิทเนี่ยนะครับคือมันโหดมาตั้งแต่ที่ตัวเกมเขาอัปเดตเข้ามาแล้วแหละนะครับถึงแม้มันจะมีการปรับไปแล้วรอบนึงนะครับ nerf ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังโหดอยู่ดีอะนะครับคือมันเป็นฮีโร่ meta ในตำแหน่ง carry มาหลาย patch แล้วนะจริงๆฮีโร่ตัวนี้นะครับตั้งแต่ที่มันอัปเดตเข้ามาในช่วงซีซั่นที่สองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บ stack นะครับการเก็บไพ่นะครับยิ่งถ้ามันเก็บจนเต็มแล้วเนี่ยมันจะปาไพ่แรงมากนะครับแล้วก็มี skill ที่คอยหลบหนีด้วยนะครับอย่างเช่น skill ที่สามนะครับแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้หลบหนีก็ได้นะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมโดนถ้าช่วง late game เนี่ยตัวบางๆหน่อยเนี่ยโดน combo ฮีโร่ตัวนี้ไปทีเดียวนะครับบอกได้เลยว่าลงไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะครับจริงๆฮีโร่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ปรับมา สองสาม patch แล้วนะนะครับคือปรับครั้งล่าสุดเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่แต่ที่แน่รู้ว่าหลาย patch แล้วนะครับคือฮีโร่ตัวนี้มันก็โหดขึ้นตลอดเลยอะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผู้พัฒนาเกมเขาคิดยังไงอยู่นะฮะตัวโกงๆแบบนี้ไม่ปรับสักทีนะครับจนตอนนี้เนี่ยมันติด top แล้วนะครับจากอันดับที่ยี่สิบอะนะครับผมจำได้เลยนะครับแล้วก็ครั้ง patch ที่แล้วเนี่ยมันอยู่อันดับที่สิบมั้งนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับมันติด top ห้าฮีโร่ที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับให้ตายเถอะไม่ nerf สักทีนะฮะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกัน ฮีโร่ตัวที่สี่นะครับอดัมวอร์ล็อกของเรานั่นเองนะครับฮีโร่ตัวนี้นะฮะแน่นอนนะครับจริงๆฮีโร่ตัวอดัมวอร์ล็อกเนี่ยนะครับเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะที่ติด meta มาตั้งแต่ที่ตัวเกมเขาอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเป็น mage fighter ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างโกงมากนะครับเกมนี้เนี่ยแม่งไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ mage fighter เนี่ยแม่งจะโกงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ Ancient One เฮล่าเงี้ยนะครับคือมันโกงมากนะครับอดัมวอลล็อกเนี่ยจริงๆแล้วมีการปรับไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับไม่ใช่ patch ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมานะนะครับเป็น patch ก่อนหน้านู้นนะครับซึ่งตัวของอดัมวอลล็อกใน patch นั้นเนี่ยนะครับได้มีการ nerf การฟื้นฟู เอช พี ของเขาขณะที่เขาเป็นดักแด้เนี่ยนะครับทำให้ฮีโร่ตัวเนี้ยมันฟื้นฟูได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ได้มีการปรับ skill ไหนนี่แหละผมจำไม่ได้นะนะครับคือเป็นการปรับที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะครับช่วง patch ก่อนหน้านู้นนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับฮีโร่ตัวนี้มันไม่ได้กากลงเลยนะฮะสำหรับอดัมวอลล็อกนะครับมาจนถึง patch ปัจจุบันนี้นะฮะอดัมวอลล็อกเนี่ยนะครับยังติด top อยู่นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเห็นไหมบอกแล้วนะครับว่าฮีโร่ที่มัน nerf มาเนี่ยนะครับคือมันไม่ได้กากลงเสมอไปนะฮะใครที่มองหา mage สายบู๊สายทะลวงกลางวงเขาเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับหรือว่าใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่นะครับแนะนำเลยนะฮะพวก mage ที่มันเป็น fighter เนี่ยมันจะโกงมากนะครับ ฮีโร่ตัวที่สามนะครับนั่นก็คือตัวของแซนแมนนั่นเองนะครับแซนแมนเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับเขาได้มีการ nerf ลงไปนะแต่แม่งโหดขึ้นเฉยเลยอะนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเท้าความไปตั้งแต่เมื่อช่วงที่เกมมันเปิดใหม่ๆเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าแซนแมนเนี่ยนะครับอยู่อันดับท้ายสุดของฮีโร่ที่อ่อนที่สุดเลยนะครับพอมาช่วงซีซั่นที่สามที่เขามีการ nerf ฮีโร่อ่ามีการ buff ฮีโร่ตัวนี้ขึ้นเนี่ยนะครับคือคนเนี่ยเริ่มกลับมาเล่นเยอะขึ้นนะครับคือแบบมันโหดขึ้นเยอะมากมีการ buff นะครับในส่วนของ damage skill ที่หนึ่งนะครับแล้วก็อีกหลายๆ skill ของเขานะครับที่มีการ buff ทำให้ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันโหดขึ้นมากเลยนะเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่สามเนี่ยนะครับพอมาช่วง patch ก่อนล่าสุดเนี่ยนะครับฮีโร่ตัวนี้ก็ได้โดน nerf ไปนะครับในเรื่องของ damage ของ skill ที่หนึ่งนะครับแต่เชื่อไหมฮะตอนนี้แม่งติด top ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับจากฮีโร่ที่แบบท้ายสุดของตารางอ่ะมาอยู่อันดับที่ห้านะครับจนปัจจุบันนี้แม่งมาอยู่อันดับที่สามนะครับฮีโร่ที่ดีที่สุดชนะเยอะที่สุดนะครับคือแบบแม่งโหดขึ้นอย่างมากเลยนะนะครับต่อให้มีการ nerf แล้วก็ตามแม่งก็ยังโหดอยู่ดีนะครับสำหรับตัวของแซนแมนนะฮะก็เป็นฮีโร่หนึ่งตัวนั้นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคือมันมี skill ที่คอยฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองนะครับหรือแม้กระทั่ง skill ที่คอยเปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆนะครับกระโดด อ่ามุดซ้ายแล้วก็เข้าไปทุบทำให้ทีมฝั่งศัตรูเนี่ย stun นะครับเป็นแท้งที่ nerf ไปแล้วดีกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับแซนแมนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวที่สองเลยนะครับกับเฮล่าของเรานั่นเองนะครับเฮล่าเนี่ยนะครับเมื่อ patch ก่อนหน้านู้นเนี่ยเขาก็ได้ nerf ฮีโร่ตัวนี้ลงไปนะครับมาจนถึง patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับคือเขาได้ buff ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ buff ความเร็วเคลื่อนที่ของ skill ที่หนึ่งนะครับก็เป็นฮีโร่ meta มาตั้งแต่ที่ตัวเกมเขาอัปเดตเข้ามาแล้วนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะปรับไม่ว่าจะ nerf เท่าไหร่ฮีโร่ตัวนี้แม่งก็ติด top สิบเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวของเฮล่านะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่แบบโจมตีไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง skill ที่แบบดูดวิญญาณดูดเลือดฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับแล้วยิ่ง ulti ของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะเสกนักรบออกมาช่วยเราตีก็ได้นะครับฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะที่ ค่อนข้างแรงมากๆนะครับในเรื่องของ damage ของเขานะฮะคือมันดูดวิญญาณมันดูดเลือดแรงมากสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับและแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ก็ติด top อันดับที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากอันดับที่เจ็ดเมื่อ patch ก่อนหน้านู้นนะครับตอนนี้มันติด top ที่สองแล้วนะฮะผมก็งงใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมฮีโร่โกงๆแบบนี้นะครับมันถึง buff ขึ้นเอา buff ขึ้นเอานะนะครับก็ยังงงอยู่กับผู้พัฒนาเหมือนกันนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับกับฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับกับบีสนะครับจากฮีโร่ที่แบบท้ายตารางเหมือนกันนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับตอนนี้แม่งติดอันดับที่หนึ่งแล้วนะฮะนะครับตัวของบีสเนี่ยนะครับคือบอกได้เลยว่า patch ล่าสุดนี้นะครับบีสเนี่ยเขาได้มีการ nerf ลงไปนะลดโบนัส damage ของ ulti ของเขานะสำหรับการปรับครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับคือบีสเนี่ยนานๆจะมีการปรับทีนะฮีโร่ตัวนี้นะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบเมื่อช่วงซีซั่นที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับบีสเนี่ยเป็นฮีโร่ที่คนหยิบมาเล่นน้อยมากๆเลยนะฮะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับตั้งแต่ที่มีการปรับมานะครับเมื่อช่วงซีซั่นที่เมื่อช่วงต้นซีซั่นที่สามเนี่ยฮีโร่ตัวนี้นะครับมันก็เริ่มติด meta ติด meta ติด top มาเรื่อยๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยนะครับเจ้าบีสเนี่ยติด top สิบติดอันดับที่หนึ่งเลยแหละนะครับสำหรับฮีโร่ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการชนะนะครับหรือแม้กระทั่งอัตราการที่เลือกใช้เนี่ยนะครับก็เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ที่แบบแจ้งเกิดเลยนะครับแต่ patch ล่าสุดเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยฮีโร่ตัวนี้ก็ได้ nerf ลงไปนะครับกับ ulti ของเขานะฮะก็ต้องรอดูกันว่ามันจะติด top อีกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้แล้วกันเนาะนะครับโอเคครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับ Marvel Super War ฝันดีครับผมสวัสดีครับ